ชลบุรีมีถนนสายเดียว เป็นถนนลาดยางแอสฟัลต์ หรือยางมะตอยนั่นแหละนะครับแล้วก็บอกว่า ตลาดใหญ่โตมาก สองฟากถนนเต็มไปด้วยร้านค้าซึ่งมักจะเป็นห้องแถวสองชั้น ที่เรียกกันว่าหน้าเก๋ง คลึกครื้นมากมีโรงภาพยนตร์สองโรงมีโรงแรมสะอาดสะอ้านพอพักนอนได้ ส่วนอาหารฝีมือพ่อครัวจีน ของจังหวัดนี้พอฟัดพอเหวี่ยงกับราชวงศ์ทีเดียว ที่เขาบอกว่าลาดยางแอสฟัลต์เนี่ย ก็คือถนนวชิรปราการนะครับ ตามภาพเนี่ยก็เป็นบริเวณตลาดทรัพย์สินนะครับปี 2490 นะครับ ภาพประกอบเป็นปี 2490 ส่วนด้านล่างนั้นเป็นธนาคารออมสินนะครับแยกธนาคารออมสินถนนวชิรปราการ ก็คือปี 2490 เหมือนกันนะครับ โรงภาพยนตร์ที่กล่าวไว้มีสองโรงนั้นก็คือ โรงภาพยนตร์เฉลิมราชนะครับ ในปีพ.ศ. 2528 เนี่ยยังมีการฉายอยู่นะครับ ก็ช่วงประมาณ ต้นปี 2530 เนี่ยเลิกกิจการไปนะครับ เฉลิมราชเนี่ยช่วงนั้นผมก็นั่งดูอยู่นะนั่งชมอยู่บ่อยนะครับ ส่วนอีกโรงหนึ่งนั้นก็คือโรงหนังเฉลิมชลนะครับภายหลังเนี่ยเปลี่ยนชื่อเป็นศรีชล ในปีพ.ศ. 2528 เนี่ย เขาเลิกกิจการไปแล้วนะครับผมมาเนี่ยไม่มีละโรงหนังเฉลิมชลนี่คือ เหลือแต่ตำนานนะครับก็คงเลิกกิจการไปช่วงก่อนที่ผมจะมาอยู่ที่ชลบุรีนะครับปี 2528 นะครับเขาเลิกก่อนหน้านั้น ในหนังสือเนี่ยกล่าวไว้ว่า มีโรงแรมสะอาดสะอ้านพอพักนอนได้ โรงแรมนั้นก็คือโรงแรมโชคสะอาดนะครับก็อยู่ที่ถนนพรหมมาศ ตำบลบางปะสร้อยอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็อยู่ไม่ไกลจาก ธนาคารออมสินเท่าไหร่นะครับแยกธนาคารออมสินนะครับ หลังจากนั้นคณะสามเกลอเนี่ยก็ไปชมโรงพยาบาลชายทะเล ซึ่งอยู่บริเวณถนนโรงพยาบาลเก่านะครับในปัจจุบัน เป็นโรงพยาบาลจังหวัดชลบุรีในสังกัดเทศบาลเมืองชลบุรีนะครับ โรงพยาบาลชายทะเลเนี่ย ตามแผนที่เนี่ยก็อยู่ เส้นหอพระปัจจุบันเนี่ยนะครับ คนท้องถิ่นเนี่ยเขาเรียกตรงนี้ว่าหมู่บ้านเทศบาลนิเวศนะครับ ในปีพ.ศ. 2491 เนี่ย โรงพยาบาลชลบุรีก็ได้ย้ายมาที่ถนนสุขุมวิทนะครับสังกัดกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะครับ ภาพนี้ก็เป็นจุดที่ตั้งโรงพยาบาลชลบุรีในปัจจุบันนะครับภาพถ่ายปีพ.ศ. 2490 นะครับ นะครับหลังจากชมโรงพยาบาลชายทะเลแล้วนะครับคณะสามเกลอก็ได้ย้อนกลับมาทางศาลากลางจังหวัด ก็ชมสถานที่ทำการรัฐบาลต่างๆนะครับ ในภาพเนี่ยก็เป็นบริเวณศาลากลางจังหวัดปีพ.ศ. 2503 นะครับปัจจุบันนี้ก็คือเทศบาลเมืองชลบุรี นะครับ ในยุคสมัยนั้นเป็นศาลากลางจังหวัดชลบุรีนะครับปี 2484 นะครับภาพนี้ก็เป็นศาลากลางจังหวัดและศาลจังหวัดชลบุรี สร้างตอนปลายสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ ภาพนี้ก็เป็นศาลจังหวัดชลบุรีรศ. 129 นะครับหรือพ.ศ. 2453 ก็เป็นภาพถ่ายเมื่อปีพ.ศ. 2503 นะครับ หอทะเบียนที่ดินชลบุรีรศ. 123 หรือพ.ศ. 2447 นะครับภาพนี้ก็เป็นภาพถ่ายปี 2503 ปัจจุบันเนี่ยก็คือหอสมุดแห่งชาติชลบุรีนะครับ ภาพนี้ก็เป็นภาพเรือนจำจังหวัดชลบุรีปี 2503 นะครับ ภาพถ่ายศาลากลางจังหวัดชลบุรีในปัจจุบันนะครับภาพนี้เป็นปีพ.ศ. 2515 ศาลากลางจังหวัดชลบุรีปีพ.ศ. 2564 นะครับภาพนี้ อันนี้ก็เป็นสถานที่ทำการรัฐบาลยุคสมัยปี 2484 นะครับก็จะมีศาลากลางจังหวัดชลบุรีปัจจุบันก็คือเทศบาลเมืองชลบุรี ศาลจังหวัดชลบุรีรศ. 129 นะครับ หอทะเบียนที่ดินจังหวัดชลบุรีปัจจุบันก็คือหอสมุดแห่งชาติชลบุรี แล้วก็เรือนจำจังหวัดชลบุรีนะครับก็จะอยู่แนวของสถานที่ราชการ นะครับในยุคสมัยปี 2484 นะครับ ในยุคสมัยปีพ.ศ. 2484 เนี่ย ชลบุรียังขาดน้ำประปาอยู่อย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าการเจาะน้ำบาดาลเนี่ย ในตัวเมืองชลเนี่ย มักจะขุดพบแต่หินนะครับหรือไม่ก็น้ำบาดาลที่เจาะลงไปแล้ว ก็เค็ม และใช้บริโภคไม่ได้นะครับ เขาบอกว่าประชาชนน่ะต้องหาภาชนะรองรับน้ำฝนเก็บเอาไว้นะครับ แล้วก็ บางบ้านเนี่ยมีน้ำฝนเยอะนะครับเขาก็จะขายกันในราคา25 สตางค์นะครับต่อหนึ่งหาบ หลังจากเติมน้ำมันเบนซินที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งเรียบร้อยแล้วคณะพรรคสามเกลอก็ออกเดินทางอย่างรีบร้อน ไปศรีราชา หลังจากรถผ่านอนุสาวรีย์ตำรวจที่เสียชีวิตในราชการ ทัศนียภาพสองข้างทางก็เป็นธรรมชาติที่น่าชมมากซ้ายมือเป็นป่าและภูเขาขึ้นสลับซับซ้อนทางขวามือเป็นทะเลเวิ้งว้าง รถของ นักท่องเที่ยววิ่งชั่วโมงละ 40-50 ไมล์ นานๆก็จะมีรถสวนมาสักคันหนึ่ง นะครับภาพนี้ก็จะเป็นอนุสาวรีย์ตำรวจนะครับ เป็นภาพถ่ายปีพ.ศ. 2490 บริเวณถนนวชิรปราการไปทางสามแยกโรงพยาบาลชลบุรีนะครับ ที่กล่าวไว้ในหนังสือเมื่อปี 2484 นะครับ ภาพนี้ก็เป็นอนุสาวรีย์ตำรวจปีพ.ศ. 2510 นะครับบริเวณถนนวชิรปราการตำบลบางปะสร้อยอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็พยายามค้นคว้าประวัติแล้วนะครับไม่มีนะครับหาไม่เจอนะครับ ภาพนี้ก็เป็นอนุสาวรีย์ตำรวจปีพ.ศ. 2510 นะครับ ก็ยังมีจักรยานสามล้อนะครับมีหอพระแล้วนะครับ ภาพนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าโรงพยาบาลชลบุรีนะครับปีพ.ศ. 2564 ก็เป็นเส้นชลบุรีไปศรีราชานะครับ ขวามือก็เห็นทะเลนะครับ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยถ้ามอง อีกภาพหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นภูเขานะครับ ภาพนี้ก็จะเป็นสะพานบางพระอำเภอศรีราชาปีพ.ศ. 2490 นะครับ ติดตามไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
homelandchonburi.com ศูนย์รวมบ้านมือสองคุณภาพ แห่งแรกของจังหวัดชลบุรี ค้นหาบ้านและที่ดินจังหวัดชลบุรีได้ที่ www.homelandchonburi.com และ www.chonproperty.com